<coughs> นี่คือการจัด tier list brainrot ตัวที่ผมชอบที่สุด มันจะมีระดับนี้เลยนะ เรียงเลย ลาเวนคาสทูนัสทูเนกาเป็นตัวที่ ไม่ อร่อยนะ เพราะว่าเป็นตัวที่นานๆก็โผล่มาที แต่ว่าก็ เป็นชื่อที่เรียกง่าย โอ้โกรโฟ โคโคดีโลใช่ไหมเป็นตัว rare ครับ เพราะว่านานๆทีโผล่มา เป็นตัวที่รูปร่างหน้าตาดี หล่อเหลา มีประโยชน์ ฟุลลีฟุลล่ะ ไม่อร่อยครับ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นแล้วก็ไม่โดดเด่นครับ เป็นแค่นกกินน้ำชานะครับ แล้วก็ไม่หล่อเท่าไหร่ครับ ตัวเล็กหน่อย ตาเลโตตาลาลานี่ครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ เอาไประดับอภินิหารครับ เป็นขวัญใจมหาชนครับ เด็กชอบครับ ผู้ใหญ่ชอบครับ เรียกง่ายครับ เป็นพระเอกของเรื่องครับ อะไรเนี่ย บานาติตาโดฟตัวนี้เคยเห็นครับ แต่ว่ามันเป็นส้วมโรมันครับ มันเป็นตัวที่ไม่ค่อยดังครับ เป็นตัวท้ายแถวครับ ไม่มีใครรักครับ เป็นพวกนอกกรอบครับส้วมโรมันนี่คือสกปรกครับ ไม่ดีครับ ไม่อร่อยครับ ไม่อร่อยไม่พอครับ บูดครับ บูดก็คือแบบเสียครับ เสียแบบกินแล้วท้องเสีย ส้วมโรมันนี่คือสกปรกครับ แบบถึงขั้นโสโครกไม่เอานะ ซิมปันซินีบานานินีเป็นของที่เด็ดครับ เพราะว่าเราเห็นได้ประจำครับ แล้วเขาก็หล่อแล้วก็ มีบทบาทนะครับ มีราศีมีออร่า ฟาร์มออร่าตลอดนะครับ ปปัตตปิมนะครับผม ค่อนข้างอภินิหารนะครับ เพราะว่ามาบ่อยแล้วก็เป็นคนสูงยาวเขาดีนะครับดีมากเลย ไอ้นี่ไม่ดังครับช่างมันครับ ทุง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 ซาฮุลตัวที่ผมชอบเลยครับ มันจะขาดไปไม่ได้ ไม่ควรอยู่คำว่าเด็ดครับ ควรอยู่คำว่าอภินิหาร อันดับหนึ่งด้วยซ้ำเลย <laughs> ชอบมากพูดถึงไม่ได้เขา สุดยอดละ คู่เคียงกับตายตาเลยบอมบาซิบอมบามิดี้กุซี่นี่นะครับ เป็นตัวที่ผมชอบครับ เด็ดครับ ไอ้นี่ไม่ดังครับ ไปบูดเลย กูไม่รู้จัก กูไม่รู้จัก ไอ้นี่ดีครับ อร่อยครับ อร่อยครับ ไม่ถึงขั้น rare ครับ นี่ครับ อร่อยครับ อันนี้ rare ครับ หายากครับ ไอ้นี่พวกนี้ rare ครับ ไม่รู้จักชื่อครับไปอยู่ข้างล่างเลยเฮีย ไอ้นี่ rare ครับ rare โอ้โหบอมบาดี้โลโคโคดีโลรู้จักช่วงแรกๆเลยครับ เป็นของดีครับสำหรับผม ผมให้อภินิหาร หลายคนจะให้เด็ดนะครับ แต่ผมให้อภินิหารนะ โบเนก้าบาลาบู ผมชอบมากครับ หลายคนอาจจะมองว่าเขาไม่ใช่พระเอกนะครับ แต่เขาเป็นพระเอกสำหรับผมครับ เนี่ยให้อันดับ2จากทุงทุงซาฮุนเลยนะครับ มันหล่อมันหล่อ มัน ขาแข็งแรงดูดีๆนะ ไม่ดังครับไม่ดัง ไอ้นี่ได้อยู่ครับ rare อยู่ครับ นี่อร่อยเลย ชิปโทรพิโทรปฏิพานี่ อันนี้ตุริแมนและตุริชีนาหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ครับเด็ดครับชอบครับเป็นแมวครับจิงโจ้ปัญญาอ่อนครับปัญญาอ่อนครับพวกนี้ไม่ดังครับอันนี้เห็นบ่อยครับแต่ไม่อร่อยครับ อันนี้โกดครับไม่อร่อยครับ ตุริแม่และตุริชีนาทำไมเป็นอย่างนี้นี่มันไม่ใช่ตุริแม่และตุริชีนาที่ตามหามันจะเป็นอีกแบบนึง ไม่อร่อย นี่ ชิเกอรินีวอเตอร์เมลี่ แหลครับหายากนะเว้ยไม่ใช่เล่นๆนะ โฮโคดิโรโพนิซินี แลเหมือนกันครับ อุ้ย บูบาโลนี่โรรินี่จำชื่อไม่ได้แต่ว่าอร่อยครับ ของดีครับไม่ดังครับไปไกลๆส้นตีน โบนิโต้บานิโต้ครับเป็นจอมโจรวายร้ายมาเฟียโคตรเท่ครับเด็ดครับ สูบยาด้วยครับบรีบรีปิคุสบิคุสเดบิกุสเดบิกุส ระดับอภินิหารครับเป็นนักรบยุคโอดิซีครับต่อสู้กรีกโรมันยุคเพโลโพนิเซียนครับเป็นนกคนนี้เป็นผู้นำครับทำให้สปาร์ตันชนะนะดีมากครับ จิฟาเซเรเต จิฟาเซเรเตเป็น rare ครับไม่ค่อยมีบทบาทแต่หายากครับ การามารัมรารามารัม อร่อยครับเพราะว่าเป็นเครื่องเทศแล้วก็หล่อครับ มีความ sigma boy นะครับ ดีครับเด็กชอบครับ ไม่ดังครับ ไอ้นี่ดังเนี่ยครับแต่บูดครับ เริ่มเน่าแล้วครับ ทิกแท็กปาลา ปาราบูม จริงๆไอ้ตัวนี้ต่างๆทิกแท็กปาราบูมมันโกหกกูทิกแท็กปาราบูมมันอร่อยครับสองตัวนี้อร่อยครับทิกแท็กปาราบูมเหมือนกันที่เอามาโกหกกูนี่คือของจริงอันนี้ fake ก็บ้าละของจริงคือตัวนี้ไปดูมาดี อูเดนเดนเดนดุนมาเดนเดนเดนดุน ไปอยู่พินิหารครับเขาคือนักกล้ามที่แข็งแกร่งที่สุด เป็นหนึ่งใน Triple A ตัวละครระดับฮอลลีวูดเนี่ยพวกเนี้ยฮอลลีวูดเลยมาบ่อยครับ เนี่ย จำไว้เลยจำหน้าพวกเขาไว้ฟิโกคาเมโลปุฟาเตโล เด็ดครับ มาบ่อยเหมือนกันนะแต่ก็ค่อนข้างออกจะไปทาง rare ครับแต่ว่าก็ดีครับดี ไอ้นี่ไม่รู้จักครับ โอ้โหตัวซีซั่นใหม่มาละ ชื่อว่าเฮียอะไรเนี่ยเคตุปะ เคตุปะแต่กูรู้จักอยู่ครับเด็ดครับมันหล่อครับ เด็กน้อย ไปครับ คาปูชิโนอาซาซิโนยุคแรกๆนะครับคลาสสิกครับ มาพร้อมกันกับพวกเอริสครับ ดังครับของดี ไอ้นี่ไม่ดังครับ ให้ไปไม่อร่อยครับ เดี๋ยวน้อยใจครับให้ไม่อร่อยหมดเลยครับดีครับ นี่คือของดีนะคุณต้องจำไว้ครับแล้วใช้ประโยชน์จากมันนะ มันจะช่วยให้คุณเรียนหนังสือเก่งครับแต่อย่าไปดูเยอะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเป็นแบบผมเรียนไม่จบครับจบอยู่ครับพูดเล่นครับไปครับ save แล้วดาวน์โหลดครับ เอามาทำไมเนี่ยคุณเอามาทำไม ไปขอบคุณมากครับที่มาดูครับดีครับ อย่าลืมเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ